กล้วยไข่หอมนะคะ ตอนนี้โอ้โหออกลูกมาสวยมากนะคะ มีไม่กี่ต้นนะคะ แต่ก็พอได้กินค่ะ นี่นะคะ สวัสดีค่ะพี่กบ
ครับ
ใส่อะไรคะ
เอายิบซ้ำใส่กล้วยครับ
โอ้โห
แล้วก็ใส่ต้นไม้อื่นด้วย กล้วยโดยเฉพาะกล้วยที่มีลูกแล้วเนี่ยต้องใส่เลยครับ เราจะได้กล้วยที่มีรสชาติอร่อย
โอ้ ใส่เยอะไหมคะต้นหนึ่ง
ตอนนี้แหละใส่ประมาณสัก2 กรัม
ใส่ประมาณนี้นะคะ โอ้โห
ใส่ไป
สวนกล้วยเล็กๆนะคะแต่ได้กินนะคะ ได้กินหลายรอบแล้ว
ใส่ต้นที่มีลูกก่อน
ดูต้นนี้นะคะโอ้โห โหต้นนี้จนต้องค้ำนะคะพี่กบ นี่ โอ้โห นี่นะคะ ตอนนี้ก็ใส่ยิบซ้ำไปด้วย ต้นนี้ก็กำลังนะคะกำลังจะได้กินนี่นะคะ
ใส่กล้วย
โรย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 แบบนี้นะคะ นี่ ใกล้จะได้กินแล้วนะคะกล้วยหอมทอง เรียบร้อยนะคะอันนี้ใส่กล้วยหมดทุกต้นแล้วนะคะ เดี๋ยวรอดูตอนที่เขาสุกนะคะ ทางนู้นก็จะเป็นกบชายน้ำนะคะ ใส่ทุเรียนได้ด้วยนะคะ ยิปซัมของเรา อันนี้ก็เป็นกบชายน้ำค่ะ ทุเรียน แตกยอดดีมากเลยนะคะ ต้นนี้ก็ประมาณ1 ปี ปีนิดๆนี่นะคะ ดูยอดได้เลย นี่ โอ้โห เดี๋ยวรอชมตอนต่อไปนะคะ วันนี้ก็พามาชมบรรยากาศวันนี้นิดนึงนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ